<coughs> คุณดีเคครั้งนี้อยู่ให้คุณดีเคเปิดตัวก่อนเลยอ่ะคุณดีเคเริ่มเลยอยู่ให้อยู่ยกสิทธิ์นี้ให้คุณก่อนเลย
โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับทุกคนสวัสดีคุณทุกท่านนะครับเย็บสู่ไลฟ์ไม่ใช่
ไม่
ไลฟ์สี่ขอ
ได้ live stream โถเอ้ย
ไป
ไลฟ์อะไรเราไม่ได้ไลฟ์
ปกติไลฟ์ไง ไม่ได้อัดคลิปมานาน take 2
ใช่เพราะว่าปกติช่องของคุณดีเคเขาจะเป็นช่องแบบว่าไลฟ์เกมอย่างเดียวนะไม่ค่อยอัดแล้วเอามาตัดลงสักเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคอ่ะ
โอเคเอาใหม่กราบสวัสดีคุณทุกท่านครับยิบสู่เกม Roblox ใน map Skibidi Toilet กันอีกครั้งนะครับวันนี้อยู่กับผม TKS9 Channel กันอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้ก็เราได้รับเชิญมาจากคุณยูนะครับ คุณยูคิมะของเรา
ใช่สวัสดีจ้า อ่ะไม่ต่อ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวตอนเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวต่อย
ครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ก็คือคุณทีเคเขาเปิดตัวไปแล้วล่ะเดี๋ยวยูจะมาพูดถึงในส่วนของคอนเทนต์เลยก็แล้วกันคอนเทนต์ของเราในวันนี้เราจะมาทำในส่วนของแบกผู้เล่นใหม่ก็คือเราจะไม่พูดไม่จาถึงเขาจะพิมพ์คุยอะไรกับเรามาแล้วก็จะไม่ตอบสิ่งที่เราต้องทำอย่างเดียวก็คือแบก อย่างเดียวคุณดีเคเราต้องทำแค่อย่างเดียวคือแบกพวกเขาแค่อย่างเดียวเลย นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะทำ
โอเค จัดไป
โอเคก็ในส่วนของวันนี้เดี๋ยวเราไม่มีอะไรมากก็มาแบกนี่แหละมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าปะ
อ้าวจัดไปครับ
เอาล่ะคุณดีเค เจอเหยื่อบ้างไหมเอาเหยื่อคนไหนดี
เจอเหยื่อเนี่ยถ้าเกิดนี่ไหมเนี่ยนี่แบบเอาไหมหรือยังไงหรือเข้ามาแบบ
เหยื่อที่ว่านี่คือเหยื่อที่เราจะไปช่วยเหลืออันนี้หรอคนนี้หรอ เฮ้ยเขาไม่ได้จะมาเล่นกับเราสิคุณดีเค ประเด็นหาก่อนหาก่อนหาก่อนดูกัน
เรา ลองนี่ไหมเราลองแบบ
เออใช่ใช่ใช่ลองดูคุณ
เราลองแบบแย่ๆไหมแย่ๆไหมเผื่อมีคนวิ่งมาอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่เอ้ย
เดี๋ยวผมลองแย่ๆดู
ถ้าเราจะแบกจริงอยู่ว่าต้องไปอีกด่านหนึ่งปะเฮ้ยได้ไงคุณดีเคมันเดินมาปะ
เฮ้ย
เดินปะเดินปะ
ใช่ป่ะ
เฮ้ยใช่ใช่สองคนนะสองคนนะ
หรือยังไง ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยใช่ใช่ใช่อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงไหมหรือว่ายังไงหรือว่าไปเลยสี่คน
เอ้ยเข้ามา สีได้สีได้นะสีได้นะ
อ่า
กูเล่นใหม่ไหมตรงนี้
อ่าฮะ
โอ้นี่ไง
newbie ปะ newbie ปะ
คน เอ้ยนี่มี
เฮ้ย newbie newbie
newbie เลยมีอันเดียวไปเลย
ไปเลยไปเลยไปไปไป newbie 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 <laughs> ถือว่า
newbie ชัดเจนเลยมีแค่ตัวเดียว
นั่นแหละนั่นแหละนี่คือจะเป็นประสบการณ์
เอาอันไหนดีเอาอันไหนดี
เอา hard คนที่เขียนเอา hard เอา hard
เอา hard เอาโหดเลย
ใช่ เราจะเอาประสบการณ์ที่เราแบกพวกเขามา
newbie
คุณดีเคมีเงินเท่าไหร่อ่ะ
new ฮะ
มีเงินเท่าไหร่อ่ะ
หมายถึง coin ข้างหน้าใช่ไหมที่ไปซื้อสุ่มตัว
ใช่ใช่มีเงินสุ่มตัวเท่าไหร่เหรอ
ตอนนี้700 700ครับไม่ใช่ผิด
โอ้โห คุณดีเคต้องรีบหา coin เพิ่มแล้วนะเนี่ย
ครับ
อันนี้คือแน่ใจใช่ไหมว่า newbie จ๋าเลยอะ
โอ้เมื่อกี้เห็นแล้วแบบมีแค่นี่ไง newbie ไหม
ไม่เชิงมันเอ้ยนี่ newbie จริงด้วย
มีแค่ Speaker Man
อ๋อ
เดี๋ยวผมไม่ทันคุณยู
เอ้ย
<laughs> ช่วยวางหน่อย
เดี๋ยวยูไม่เป็นไรคุณดีเคคุณดีเคเราไม่ต้องเราใจเย็นๆเข้าไว้เพราะว่าเราจะเล่นตัวเงินกันแล้วก็ท่านชมเดี๋ยวยูขอพูดตรงๆนี้ก่อนนะขาตั้งไมค์ยูหักนะเสียงยูก็เลยแบบจะขึ้นขึ้นลงๆจะเบาๆบ้างดังบ้างยูต้องขออภัยท่านชมด้วยเนาะ มาขาตั้งไมค์มันหัก <laughs> ยังไม่ได้ต่อเลยตอนนี้ ทนฟังกันหน่อยนะ วิเจ็บอยู่นะแบบนั้นอะเจ็บนั้นอะ คุณดีเคแพ้ละแพ้ละ
เจ็ดไม่รอดแพ้แล้ว
แพ้ หืม
งั้นเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเราเตรียมกันใหม่เราเตรียมเดี๋ยวเตรียมเซต
เตรียมใหม่เตรียมใหม่เตรียมใหม่
combo กันใหม่ก่อนเดี๋ยวเตรียม combo กันใหม่ก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวตัดช่วงเมื่อกี้ออก
เอาคัด
คัดคัดเลยคัดเลย เฮ้ยกระโดดละกระโดดละกระโดดละ
โอ้โหคนนี้ก็ full ก็ค่อนข้างไปทาง full อยู่นะ
ฟูเหรอฟูฟูยังไงอ่ะคนดีเคหมายความว่าไงว่าฟูอ่ะ
เดี๋ยวนะไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็น
ฟูเหรอคุณดีเคอันนั้นเรียกฟูเหรอ
มันไม่เชิง full ไม่เอาใหม่แต่แค่ว่ามีของอยู่โอ้ไอคนแบ็คนี่มีไทยเอาไหมเซตนี้
เอาได้นะได้ได้ได้มาเป็นตีเบคอนนะ
แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเลเซอร์ไหมนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลเซอร์ไหมนะ
ได้เดี๋ยวอีกคนนึงอีกคนนึงเฮ้ยมากำลังเสริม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 
อีกคนนึง โอ้โหอีกคนนึง mythic มาเลย
จริงเหรอ
คนสุดท้ายที่วิ่งมาเมื่อกี้ mythic มาเลย
เข้าใจแล้วทำไมคนดูอยู่โอ้ย สุดยอดเลย โอเคคุณดีเคเดี๋ยวเราพูดถึงในเรื่องของความคุ้มกันบ้างดีกว่า ในส่วนของเรื่องเงินเนี่ยถ้าเกิดจะใครที่คิดจะฟาร์มจริงๆนะอยู่แนะนำมากับ เพื่อนสักสามสี่คนอยู่ว่าคุ้มเพราะว่า มันจะบวกเงินใช่ใช่มันจะเป็นตัวคูณก็ถ้าเกิดใครจะมาเล่นก็ให้มากับเพื่อนจะคุ้มที่สุดแล้วอย่างตอนนี้อยู่มากับคุณดีเคแล้วก็มากับคนดูจะคูณ1.4สรุปแล้วคือ
ตัวคูณ คนดูคุณยูนี่คนไหนอ่ะ
ผมขาวผมขาว
ไม่ขอเป็นชื่อเป็นชื่อ
เออเชอร์แลนด์
อันนี้มัน50 wave ใช่ไหม
เออใช่50 wave คุณดีเคแต่ตอนนี้คือแบบไม่คุ้มแล้วนะตอนนี้คือแบบไม่คุ้มเวลา
ไม่คุ้ม
เวลาทำเราทำเวลาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ มันไม่ติดตอนที่เรา skip กันนี่แหละถ้าเกิดว่าสามารถ auto skip ได้แบบยาวๆ แบบนั้นนะคือเกมจะไวมากแถมเงินที่ได้ก็จะคุ้มด้วยเงินในเกมแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งมากับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเงินมันจะคูณถ้าเกิดว่าคูณ1.5เราจะการันตีไปเลย1,000อันนี้คือได้แน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็น1.4อันนี้คือเราจะได้960
อ๋อคือมากัน5 คนงี้พร้อมกันเลย
ไม่ไม่ไม่สี่คน ถ้ามีเพื่อนอยู่ในเกมสามคนขึ้นไปคุณดีเคก็ได้แล้ว
3 คนใช่ต้อง3 คนเพราะว่า1คนมันคือ
สามคนสามคน
0.2
ใช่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 ประมาณนั้นประมาณนั้นโหยเลือดเป็นล้านเลยคุณดีเค
ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรกี้ คุณดีเคจะทำเอฟเฟกต์แต่เสียงหายเฮ้ยแต่ว่าเลือด4 ล้านนะคุณดีเค
แล้วแบบ 4 ล้านใช่เมื่อกี้มีตัว2 ล้านหลุดมาด้วย
หืม
2 ล้านหลุดมาเป็นแบบ2ตัวเป็นแถบเลย
บอสมันยิงรัวๆเลยหรือเปล่าทำไมมันยิงมันเหมือนยิงปืนเลเซอร์ไม่ค่อยรัวสักเท่าไหร่อ่ะ
แต่เมื่อกี้โดน sleep ไปไง
ใช่ใช่
โอเคไปเดี๋ยวก่อนโอเคก่อนอื่นนะครับก่อนเมื่อกี้เราจะช่วย newbie ที่ไม่ใช่ newbie ไปนะครับผมมีเงินอยู่มือ1,200นะครับก็มาดูกันเลยกันนะว่ากด10 ครั้งเนี่ยจะได้อะไรบ้าง เอ้า คนส่งมาไม่เกี่ยวอย่าพึ่ง มา สุ่ม10 ครั้ง3
เป็นไง
2 1กด เอ้ย
เฮ้ย
Dancing Speaker Man
จริงเหรอ
ได้ Dancing Speaker Man เอ้ยไม่ Dancing Speaker Woman ไอ้คลิปนี้
ใช่คือได้ตัว regen มาสินะ
ได้ Legendary มา 1%
โอ้โหโอเคโอเค
โอเคก็ขอบคุณมากเลยคุณยู ที่แบบมาอยู่ด้วยกัน
โอเคมามาไปคลิปมาเถอะปะเออก็คุณดีเคเป็นกันบ้างคลิปนี้สนุกไหม
ก็สนุกอยู่ใช้ได้ครับเรียกว่าแบบ ก็ ตอนท้ายดีตอนท้ายดี ช่วงท้ายดีใช้ได้แต่ในเกมก็สนุก
ตอนแรกคอนเทนต์เราจะเอานิวบี้ไม่ใช่เหรอทำไงไงกลายเป็นเงี้ย
นั่นน่ะสิครับ แต่ก็ไม่เป็นไร
เออ
ได้ถือว่าได้ดิวมี่มา2คน
เออโอเคโอเค
แล้วก็ได้อีกคนหนึ่งช่วยแบก
เออถือว่าเล่นเล่นต้นเกมเล่นไลฟ์ให้เล่นกลางเกมให้ก็ดีเหมือนกัน ก็ถ้าสมมติว่าภายในคลิปนี้คงต้องจบตัวลาไปก่อนนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของอยู่ด้วย ในส่วนของอย่างที่บอกไปใครอยากได้ตัวระดับ mythic เนี่ย ไปกดไลค์คลิปยูให้ถึงตามเงื่อนไข แล้วก็ดูมียอดดูถึง 5,000 วิว อันนี้ยูแจกเลยอันนี้ แต่ว่าอย่าลืมใส่ username ด้านล่างใต้คลิปด้วยเนาะยูจะสุ่มเอา username ด้านล่างใต้คลิปเนี่ยมา แล้วก็เดี๋ยวยูจะไปหมุนวงล้อแล้วก็สุ่ม แล้วก็ใครที่แบบ แล้วก็ใครที่แบบว่ามีรายชื่อก็มารับไปได้เลย เอาตามนี้เนาะเดี๋ยวยูไปสุ่มวงล้อให้ไม่ต้องห่วง อันนี้ แต่ต้องให้ถึง 5,000 วิวก่อนถึงยูจะเริ่มแจกนันนี้ ก็สามารถไปดูคลิปที่ยูบอกได้เดี๋ยวยูจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเนาะไปดูคลิปนั้นให้ถึง 5,000 วิวคือที่อยากพูดอะไรไหมของช่องตัวเอง
ไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ก็ ผมก็ไม่มีอะไรมากคือ ผมอาจจะไม่ได้กิจกรรมแจกแล้วกันเนาะเพราะว่าแต่เร็วๆนี้ผมจะมีช่องใหม่เป็นคอนเทนต์แบบใหม่เลยแบบคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวผมเองเนาะก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับ ช่อง TKST9 เนาะ
ทำไมแปลก
ช่องเดิม TKST9 ช่องใหม่ TKST9
ๆโอ้โหเจ๋งเลย โอเคทุกคนเรา see you again แล้วเจอกัน bye
บายครับ
อาจจะมีลนๆบ้าง ก็เพราะว่าทำคลิปกับคุณดีเคแบบแล้วแบบบางทีก็ทางบางทีทำคลิปกับยูทูบเบอร์คนอื่นบางทีก็มันจะมีลนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้แหละ
ไม่ได้เล่นนานไง ถ้าเกิดไปแต่ก่อนนี่จะเล่นลื่นกันเลย
ใช่ใช่